สวัสดีหนีห่าวครับวรชุนกับ Asia Connect เพื่อคนไทยหมิงปายเข้าใจ asia ครับเย็นนี้ผมพาคุณผู้ชมไปดูงานที่เป็นความร่วมมือระหว่างองค์การสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น กับองค์กรแรงงานระหว่างประเทศนะครับเป็นงานจัดประกวดภาพถ่ายแรงงานข้ามชาติหวังว่าจะได้ช่วยสะท้อนปัญหาและก็เสริมสร้างความเข้าใจระหว่างแรงงานต่างด้าวกับคนไทยให้ดียิ่งขึ้นครับ โครงการสะพานเสียงซึ่งริเริ่มและได้รับการสนับสนุนโดยกระทรวงแรงงานของไทยและองค์การแรงงานระหว่างประเทศหรือ ไอ แอล โอ จับมือกับหลายหน่วยงานของ ยู เอ็น จัดนิทรรศการและประกวดภาพถ่ายเกี่ยวกับผู้ลี้ภัยและแรงงานข้ามชาติภายใต้ชื่อว่าภาพลักษณ์ที่ดีโดยหวังจะส่งเสริมความเข้าใจอันดีระหว่างคนไทยกับแรงงานข้ามชาติหลังพบว่าคนไทยส่วนใหญ่มีความรู้ความเข้าใจที่จำกัดเกี่ยวกับแรงงานข้ามชาติที่มีส่วนส่งเสริมความเข้มแข็งของเศรษฐกิจและสังคมไทย
เชื่อว่าภาพถ่ายเหล่านี้เนี่ยจะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะบ่งบอกถึงความสำคัญของแรงงานข้ามชาติ แล้วก็ทำให้คนไทยและสาธารณะเนี่ยมีความเข้าใจในเรื่องของการเข้ามาทำงานของแรงงานข้ามชาติได้มากขึ้นนะคะ
ภาพที่ชนะรางวัลที่หนึ่งเป็นของเฮเลน มิเชลซึ่งตั้งชื่อภาพว่าเมืองของเราอนาคตของเราเป็นภาพแรงงานข้ามชาติสี่คนที่ทำงานอยู่ในภาคการผลิตซึ่งเป็นหนึ่งในห้าภาคธุรกิจที่มีแรงงานข้ามชาติทำงานมากที่สุดและเป็นงานที่ค่อนข้างอันตรายแต่พวกเขาก็มีความสุขที่ได้ทำงานอยู่ที่เมืองไทย ภาพที่ชนะรางวัลอื่นๆยังมีแรงงานพม่ากำลังลากอวนและแรงงานชาวกัมพูชาที่พัทยา ขณะที่ Kevin ลีเจ้าของรางวัลภาพรอยยิ้มของเด็กๆในค่ายผู้ลี้ภัยชาวพม่าซึ่งทำงานอยู่กับ เอ็น จี โอ ของไต้หวันให้ความช่วยเหลือชาวพม่าที่ค่ายผู้ลี้ภัยแม่สอดบอกว่าเขาเลือกส่งภาพนี้เพราะต้องการสะท้อนให้เห็นว่าเด็กๆเหล่านี้มีสิทธิที่จะยิ้มอย่างมีความสุขเหมือนเด็กทุกคนในโลกแม้พวกเขาจะเป็นลูกหลานของผู้ลี้ภัย
Every children, they can have the same happy smiling because they are children. They are migrant children. They have had to face a very difficult living.
หลังเปิดนิทรรศการและมอบรางวัลคณะทำงานและผู้เชี่ยวชาญด้านแรงงานข้ามชาติได้เปิดเสวนาถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับแรงงานข้ามชาติไม่ว่าจะเป็นการเอาเปรียบหรือละเมิดสิทธิจากหลายภาคส่วนพร้อมเตือนว่าเมื่อใดที่ไทยขาดแรงงานเหล่านี้เศรษฐกิจย่อมได้รับผลกระทบอย่างแน่นอน งานภาพถ่ายจัดขึ้นที่หอศิลป์กรุงเทพไปจนถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะครับมาร่วมกันนับถอยหลังก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่า เอ อี ซี เหลือเวลาอีก แปดร้อยเก้าสิบ วันครับเย็นนี้ไปฟังข้อมูลที่น่าสนใจจากกูรู เอ อี ซี กันเลยครับเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมีสาระน่ารู้ในประชาคมอาเซียนมาฝากครับ จากการจัดอันดับความสามารถการแข่งขันของประเทศสมาชิกอาเซียน พบว่าสิงคโปร์มีระดับทักษะภาษาอังกฤษสูงที่สุด ตามมาด้วยฟิลิปปินส์และมาเลเซีย ส่วนไทยยังมีอันดับที่รองจากอินโดนีเซียและเวียดนามครับ แล้วมาติดตามสาระน่ารู้ในตอนหน้านะครับ
ขอบคุณกูรู เอ อี ซี ด้วยนะครับเป็นการนำเสนอข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับ เอ อี ซี เพื่อให้คุณผู้ชมนั้นได้รู้อย่างถ่องแท้นะครับเพราะว่ามีคำจีนที่บอกว่ารู้เรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างลึกซึ้งดีกว่ารู้เรื่องอื่นๆแบบครึ่งๆกลางๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครือธนาคารกสิกรไทย